เช็คด่วนครับ กรมอุตุเตือนพายุดีเปรสชันฉบับล่าสุด วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ซึ่งพายุดีเปรสชันลูกนี้กำลังเคลื่อนตัว และจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก มีพื้นที่ไหนบ้างมาดูกันครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศฉบับที่ สาม นะครับ เรื่องของพายุดีเปรสชันเมื่อเวลา สิบ นาฬิกาของวันนี้นะครับ ก็คือวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบแปด องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยสิบแปด องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และก็มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กรกฎาคมนี้ครับ ซึ่งในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ร่องมรสุมกำลังแรงจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ และอ่าวไทยมีกำลังแรง ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ครับ ก็ขอให้ประชาชนได้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ สำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ เอาวันพรุ่งนี้ก่อนก็คือวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ภาคเหนือมีจังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีครับ ภาคกลางมีสองจังหวัดครับ คือกาญจนบุรีและราชบุรี ภาคตะวันออกมีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้มีจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ครับ ส่วนวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจังหวัดไหนบ้าง ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีครับ ส่วนภาคกลางมีจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ ภาคตะวันออกมีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง ชลบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล มาถึงวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กรกฎาคม หกหก นะครับ ภาคเหนือมีจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงมีหลายจังหวัดเช่นเคยนะครับ มีจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีจังหวัดสระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกมีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทุกช่องทาง หรือว่าสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ